อาจารย์มองว่าอะไรคือปัญหาครับอาจารย์ที่ทำให้เจ็ดปีที่ผ่านมามันแทบจะไม่มีการขยับเขยื้อนในการพัฒนาโครงการเพื่อที่จะบริหารจัดการน้ำ
ผมไม่ทำ ไม่ทำฮะไม่ทำ
คือจริงๆเม็ดเงินเขาก็ใช้เยอะไปกว่าสามแสนห้าหมื่น
ขอโทษนะ
นะครับอาจารย์
โอ้ย หมดเท่าที่ผมรู้ก็ใช้หมดอ่ะ
ใช้หมด
ใช้หมดแต่ว่าแต่ว่าทำสองเรื่องหรือสามเรื่องแล้วกันนะทำเรื่องคลังนะคลังข้อมูลทำเรื่องเขื่อนที่ชัยภูมิแล้วก็ดูเหมือนจะทำแล้วทำไมยังไม่เริ่มทำสักทีก็ทำแม่น้ำเจ้าพระยาสายใหม่นะจากอยุธยาเนี่ยลงมาแถวแถวสิงห์บุรีอ่างทองอะไรเนี่ยนะฮะ เอ่ออันอันนี้อันนี้ยังยังไม่ได้ทำเห็นว่ายังอะไรเวรคงเวรคืนนอกนั้นท่านท่านไม่เอาสักอย่างแต่ท่านก็ใช้หมดนะอันนี้เป็นฝีมือจริงๆนะฮะ
ครับ
แล้วก็ไอ้ที่ใช้เนี่ยท่านก็เอาไปขุดลอก
อืม
ฮะ
นะครับนะฮะขุดไปลอกไปลอกไปขุดไปนะครับ จนผมเนี่ยชักโยโย่นะเวลาคุยกับลูกศิษย์เนี่ยผมบอกนี่ ถ้าคุณเสนอนะให้ขุดลอกเป็นหนมครกไปจนทั่วแผ่นดินเนี่ยโดยคุณตั้งสมมติฐานว่านะครับถ้ามีหนมครก
อืม
มีรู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 ทั้งแผ่นดินเนี่ยฝนตกมาไอ้หนมครกคุณเนี่ยมันจะเก็บน้ำไม่หมดเนี่ยผมว่า ผมจะต้องเรียกอะไรนะคะแนนคุณคืนแล้วไอ้ห่าผมตามด้วยนะผมเหมือนกันนะผมบอกอย่างนี้ไม่ต้องไปขุดนะฮะฝนตกเมื่อไหร่เอาหกสิบแปดล้านคนไปยืนอ้าปาก
อืม
นะฮะฝนก็ตกก็ใส่ปากน้ำก็ไม่ท่วมมันไม่ใช่ฮะเวลาน้ำท่วมมันตกโน่นตกนี่ตกนั่นแล้วมันก็รวมกันนะฮะมาหลากมาแล้วก็ลงมาท่วม
เออ
นะฮะมันมันไม่ใช่เรื่องจะไปทำเป็นหนมครกตรงโน้นตรงนี้ตรงโน้นตรงนั้นมันแก้ไม่ได้หรอกนะครับ
อืม
อืม
อืมครับแต่คราวนี้ในแง่ของการดูแลผู้ที่รับความเดือดร้อนล่ะครับเราเห็นการลงพื้นที่ของรองนายกบ้างนายกบ้างแต่ว่า ไปลงพื้นที่เนี่ยเหมือนกับไป ไป ไปวัดพลังสสกันมากกว่าไปฟังความเห็นของประชาชนจริงๆคือเมื่อกี้เนี่ยเรามีภาพอินเสิร์ตให้ดูว่าโอ้สมัยคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยลงไปไปคุยกับชาวบ้านจริงๆคุยกับคนประสบภัยความเดือดร้อนจริงๆแต่นี่แบบ อะไรเนี่ยไปแล้วก็แบบมีคนโห่ไล่มีอะไรต่างๆมากมายเหมือนกับว่าไม่เข้าใจปัญหาของพื้นที่แล้วก็ลงไปคือสักแต่ลงอะฮะ
คือ คือถ้าจะไปลองพลังนะผมว่าโน่นขึ้นเวทีมวยปล้ำดีกว่านะครับอันนี้ไปเยี่ยมราษฎรเนี่ยผมจะเล่าสมัยสมัยท่านยิ่งลักษณ์นะนะครับ ท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยก็จะไปไปหลายครั้งนะครับไปครั้งหนึ่งไปยาวเลยนะครับ แล้วก็เอาผู้เกี่ยวข้องไปนะครับไปถึงท่านก็จะประชุมรายจังหวัดความจริงผมเขียนใน Facebook วันนี้นะมีคนมาอ่านหลายหมื่นเลยนะ
อืม
เราประชุมปุ๊บอ้าวผู้ว่าเสนอเสนอเสนอไปนะฮะ คุณนายกก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้างสุดแล้วแต่นะฮะจากนั้นผมผมกับคณะซึ่งมีสภาพัฒน์ด้วยมี สำนักงบประมาณด้วยก็จะวิเคราะห์พอรุ่งเช้านายกก่อนที่จะย้ายจากจังหวัดหนึ่งไปจังหวัดนึงตอบได้เลยฮะนะครับว่าไอ้ที่พูดเมื่อวานทั้งเมื่อวานเนี่ยที่เป็นปัญหาเนี่ยอนุมัติที่เสนอมาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าโครงการอนุมัติยี่สิบสี่โครงการเป็นยอดเงินเท่านี้นะฮะเอกสารดังต่อไปนี้เอากลับไปบ้าน ทำเลย เพราะฉะนั้น ทุกวันที่นายกทุกวันหรือวันครึ่งนะที่นายกไปเยี่ยมทุกจังหวัด ในแต่ละชุดนะที่คุณยิ่งลักษณ์ไปเยี่ยมเนี่ยครับจะได้รับการตอบสนองทันที
อืม
นะครับตอนนี้ท่านทำมั้ยอย่างเงี้ยท่านทำป่ะนะข้อสองนะฮะ
อืม
คุณยิ่งลักษณ์บอกโอเครัฐมนตรีทุกคนเอาไปเลยคนห้าสิบถึงร้อยล้าน แบ่งจังหวัดกันคนละหนึ่งถึงสองจังหวัดไปดูถ้าเกี่ยวกับเรื่องน้ำอนุมัติไปเลยนะผมไม่ได้มากกันหน่อยเพราะผมดู ได้ทั้งประเทศ นะครับอย่างนี้นะครับเป็นต้นอันที่สามคือกรมไหนกระทรวงไหนนะครับต้องการ infrastructure ที่ไม่ลงทุนมากนะ คำคำนี้มันมาคือว่าที่ไม่ต้องไปถึงไอ้หกโมดูลใหญ่เนี่ยนะฮะให้ขอมาอนุมัติหมด
อืม
เพราะนั้นมันก็หมายความว่าไปเยี่ยมราษฎรเห็นทุกข์เห็นความต้องการตอบสนองทันทีนะครับไม่ว่าเรื่องเล็กนะครับหรือเรื่องปานกลางนะแต่ขณะนี้ เท่าที่ผมดูทีวีนะท่านไป มือมืออะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ไปทุบหน้าอกตัวเองทุบหัวใจนะฮะเดี๋ยวก็เจ็บ ทุบๆนะแล้วก็บอกว่าให้รักกันนะสามัคคีกันนะอะไรเงี้ยนะ
อืม
ไอ้คนฟัง <laughs> มันบอกว่าหิวข้าวอ่ะนะสามัคคีมันสามัคคีกันอยู่แล้ว
อืม
มันก็ไม่มันก็ไม่ได้อะไรนะแต่อันนี้มันเป็นสไตล์นะผมก็ไม่อยากวิจารณ์ท่านมากกับเรื่องนี้นะฮะแต่ท่านท่านท่านสัมผัสคน คนที่เขาเดือดร้อนนะนะแล้วที่เขาเดือดร้อนมากที่สุดเท่าที่ผมเห็นนะ นะฮะเท่าที่ผมเห็น
อืม
คือเรื่องอาหารการกินเรื่องไฟฟ้าก็ถูกตัดนะฮะเรื่องการคมนาคมอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
อืม
ครับ เห็นอาจารย์ประสบพูดถึงการใช้ทรัพยากรของรัฐคือในในยุคปีห้าสี่เนี่ยมีการพูดถึงว่ามีเรือดันน้ำของกองทัพเรือจะได้ไหมฮะมีรถหกล้อของทหารแต่ปีนี้มันไม่เห็นอะไรสักอย่างเลยใช่ไหมฮะ
นี้
เรือดำน้ำเนี่ยผมเป็นคน รับผิดชอบนะเป็นคนอนุมัติเองเลยนะครับก็ยังดีใจนะปีนี้เห็นว่าเริ่มเอาออกมานะครับ
อ่า อ่า
คงคงจะลืมไปแล้วมั้งว่ามีมั่งนะออกมานะฮะส่วนรถที่ท่านนายก
อ่า
นั่งนั่งเนี่ยขอทวงบุญคุณหน่อยท่าน
อืม
กรมนี้ทั้งกรมเนี่ยนะครับเกิดขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่สมัยปลัดชิงนะฮะยังเป็นอธิบดีกรมบรรเทาสาธารณภัยอยู่เลยนะฮะเริ่มต้นไปจาก
อ่า
รัฐบาลสมัยท่านนายกยิ่งลักษณ์ผมนี่เราเป็นคน บังคับบัญชาคุณนั่นแหละ
อืม
นะฮะท่านปลัดชิงคู่กับท่านยงยุทธ นะครับรัฐมนตรีมหาดไทย นะฮะยังไม่ได้คิดตังค์เท่าไหร่นะเราไปนั่งรถบกมือบกมือเลย